ดีใจโพด
ปาวอนร้องไห้นักแล้วตอนนี้ใช้ละได้เงินเท่าไหร่จังให้นะ
ได้เงินหกแสน
ป๊าดเด้อ
เพื่อนอามัดเอามาให้ซื้อกินเป็นก็น้อยดีใจที่สุด
เป็นดีใจจนให้
จนขน้อยว่า
ข่อยก็ดีใจคือกันเจ้าได้พอได้ซื้ออยู่ซื้อกินนั่นแหละเจ้าก็ได้
สาธุจังว่าบุญคุณเพิ่นทั่วหัวลูกทั่วหัวทั่วมาผู้ขาบ่มีหยังสิตอบบุญแทนคุณมีแต่ความขึ้นฮอดสาธุให้เพิ่นอยู่ดีมีแห้งสุขกายสบายใจเด้
อึ้งเลยเบาลิ
อสาธุ
ได้เงินเต็มกำแล้วเพิ่นให้เนาะ
อืม
ดีใจบ่แม่ปะ
ดีใจ
อืม
ให้ดังอีหลีเบาลิจะแล่นมาเบิ่งแล้วด้วยความชื่นใจให้นี่บ่แม่นให้ด้วยความเสียใจนะให้น้ำตาแห่งความดีใจความปลื้มใจ
บ่ให้ดูความดีใจ
ความรู้สึกบุญคุณเพิ่นที่ช่วย
บุญคุณเพิ่น
บ่เคยมีไผได้เอาให้แบบนี้
เฮือนก็ได้เฮือนครัวก็ได้หยังก็ได้น้ำเพิ่นเขาอยู่เขากินผู้ขาตายแล้วผู้ขาเกิดใหม่ก็น้ำเต้าแก้วเพิ่นมาหดสาธุจังหวัด้
จัง โอ
เอาเอา
บุญคุณน่ะติดหัวผู้ขาแหละจังหวัดเพิ่นมาผู้ขาขอ
มิดมิดมิด
อย่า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 บ่ให้บ่ให้แม่ปะ
ขาบตีนเพิ่นสาธุ
ไว้สิกราบตีนเพิ่นนั้น
อายุยังน้อยเนาะ
ก็บ่รับแล้วเพิ่นยังน้อยคือกันได้เพิ่นแฮ่งน้อยกว่าเรา
นอกจากผู้ขายกขึ้นสูง
<laughs> เพิ่นก็บ่กล้ารับแล้วเพิ่นน้อย
น้อยน้อยแต่ห่างกายหากนิสัยเพิ่นใจคอเพิ่นดี
ฮะบ่ต้องให้ข้อยสิได้อันกลับก่อนแม่ป้าไอ้บ้านี่โ
สาธุ
อยู่ดี
ดย
สุขกาย
ไหมฮะฝากติดตามเบาโอลิแหน่เด้อพี่น้องเบิดสุปูสุคนอ่ะพี่น้องเนาะสบายดีเด้อพี่น้องตอนนี้ก็อยู่ในรถพี่น้องเลยเนาะมาตั้งแต่สอบเพื่อนให้ไอ้สิงพี่น้องไอ้สิงตาบอดเนาะกะพอดีว่ามาแต่พุ่นกับเขาก็เลยมาทางบ้านป้าวอนกับป้าแต๋วเลยพี่น้องเลยเนาะมาเบิ่งงานทางนี้พี่น้องเป็นจังไดเริ่มเฮ็ดโครงห้างมาแล้วบ่หรือว่าจังไดพี่น้องเลยเนาะอันนี้โครงห้างมันก็เบาลีว่าสิต้องหาเครื่องมุงรถมุงก่อนจังก่อจังเทพื้นมันจังห่มเนาะพี่น้องเวลาเขาก่ออย่างนั้นนะมุงแล้วให้มันยึดยึดอันโครงห้างมันไว้เบิดนั่นนะแล้วมันก็สิง่ายเอาก่อก่อขึ้นแล้วก็เอาดินเข้าแล้วก็เทพื้นเทพื้นแล้วก็ตีเส้นตีเส้นแล้วก็ใส่ฝาก็จบแล้วเด้พี่น้องเนาะสำนันซื่อๆเนาะงามอยู่ดอกพี่น้องเลยเนาะอ่ะใกล้จะฮอดละมาคนมื้อนี้ก็ได้นะว่าบอสเจ้ามาเบิ่งเฮือนป้าแต๋วบ่
แม่นเอาสบายดีแม่นแม่นซื้อสีมาให้ป้าแต๋ว
ยังบ่พอบ่
แม่นยังบ่พอ
เออมันดำบ่คัก
แม่น
เพิ่นฉลาดได้เพิ่นเพิ่นเพิ่นทาก่อนเพิ่นอย่างตีใส่เด้ใช่ลำทายากอ๋อเด้อฮะเอ้า
รถไผน่ะเนาะ
โดนไพ่ตัดทางบ่ได้ตัดเนาะ
อ๋อเข้าพี่เด้
คอยนึกว่าอ่าแล้วพี่น้องเฮือนจนก่อกำแพงอยากได้กำแพงเฮือนเด้ทางทีมงานก็ได้เอาบอสอยากได้บ่อ๋อแต่ขึ้นโครงล่ะที่สิบเจ็ดบ่มันนี่ อืม ขึ้นโค้งเอ้าขึ้นโค้งแล้วบ่บอสเอ้ย เอาเด้อ ไปกินแม่น้ำนี่วัดเนาะ
บ่บ่ยาก
จ้าจ้า อ่าที่โต ฮอดแล้วพี่น้องเอ้ย โอ้มันดำอุ้มทุ่มคักแท้ เอาเด้พี่น้อง ดำอุ้ยพุยเอ้า มานี่อ่าที่เธอ ใช่ล่ะ
อยู่พี่อีกแล้ว
โอ้ที่เธอตอกกับไผนี่ ตอกกับไผ
ก็พอแล้ว
เออ เออเออ
ก็พอเห็นก็พอ เรายืนไม่ให้
คักแล้วบาด
ถือแล้วพ่อทำนี่
เออคักคักคัก
บ่บ่ต่ำแล้วบ่สูงโพด
ได้แล้ว
พอดีขายประตูออกได้ของเยี่ยม
เออบ่ตำบ่ตำ ฮะ
ว่าพอดีขายประตูออกได้ของเยี่ยม
เออโอเค งามแล้วจำนี่ อันน่ะแต่หลังคาจากขึ้นอันนี้ก็ ทำเบอร์ต่ำแล้วพี่น้อง สองเมตรปลาย โอ้คักคัก คักคักคักขึ้นโครงห้าง
ไม่ ได้คนเอาตัวเก่ามาใส่ คู่หนึ่ง
อ่า โอ้คักเนาะ คักบ่
กระคักและงามอยู่
เออเด็ถ้าเจ้าตอกโมขึ้นไปด้าน ตอกใส่ไปนั้นเนาะก็งามเลย
ตวิทย์โบกล้าตอกยันมันแป้นมันแตกก็เลยตอกหาเส้นพาทางในแล้วตอก
คอยตอกบ่คอยตอกบ่
ค่อยๆตอกนะ
โอ้ยคักคักคักเอาสบายดีสบายดี
สบายดี
อู้คักคัก ไอ้เบิ้งคอยท่านั่นก่อน คอยว่า มุงก่อนก็ดีอย่างก่อนนะมัน
โดย
อย่างโฮมเนาะ
โดยโดยโดย
มุงแล้วมันยึดไว้เบิดละคักคอยว่า
โดย
มุงแล้วก็ขึ้นแล้วก็เขาก็เทพื้นเนาะ
โดย
แล้วตีเส้น เออนี่นี่นี่มันขึ้นเป็นโค้งห้างอะไรเบิ้ง เดี๋ยวก่อน มันมันค่าใดนะเฮาอันนั้นมือนั่นน่ะ
ตัวใด
มันมันมันค่าใดอันเฮาขีดอยู่บ่นี่
ขีดแถวนี้แหละ
ฮะ
มันลืบหรือปะจักเมื่อแล้วแทกไหมจับระดับใหม่ก็ได้
เออ เออแล้วเขาจะจับระดับไม้เพราะว่าเขาหู้หลังคาแล้วเขาจังนั้นเธอเขาจะเอาต่ำลงก็มี
โดยโดย
เนาะนี่วันนี้นะเคยอยากให้ใส่ใส่ตะนางก็ได้ ใส่ตะนางใช่ละใช่ละแนงละแนงไม่ไม่สี่แปดนี่ ไม่สี่แปดตัดเป็นลูกเป็นลูกนะ เฮ็ด หรือว่าไม่มัดก็ได้กว่าจะมาตัดให้ตัด งาม
ไม่ไม่ช่องหาบ่
เออ
ตีไม่ตะหนางเอาบ่หรือว่าตีตั้งเป็นเส้นเลย
คาบบ่จะวะ เออ โอ้ได้นี่แล้วนี่จากสี่สิบเซนนี่นะ
ใส่เป็นเส้นเลยบ่หรือว่าใส่เป็นแบบคัดเอา ใส่เป็นลายคัดเอา
เออแต่ตากะโลก็คัก คักไปว่าเนาะ ซื้อไม้จัก
แบบใดก็งามหมด
เพราะว่าคักได้ นี่ คักล่ะ เพราะว่ามันโล่งเลยเข้าไปนะมันโล่งอยู่แล้ว
เจ้า
เฮาบ่เฮาบ่ใช้ใส่ก็ได้ป้องเยี่ยมนะนี่หั่นนะบ่ใส่บ่ใส่ ทางนั้นเฮาตีบ่ได้วะ ถ้าบ่ใช่ป้องเยี่ยมมันสิงามบ่นะบ่บ่บ่ใช่แม่นละ
ใส่ก็ได้บ่เหยียบ
นี่นี่เพราะว่าเอื้อยเอื้อยเอื้อยเพิ่นว่า
ตีตะนางอะไรก็ได้ตี
นี่นี่เอื้อ บ่
ตีระแรงตี
เอื้อยเอื้อยเพิ่นว่าให้ขั้นอยู่นี่นะนี่ให้ขั้นอยู่นี่จัก เม็ดนึงหรือว่าเม็ดปลายจักหน่อยเพราะว่าเอื้อยเพิ่นน่ะอยากให้ไว้เก็บเครื่องเก็บของเวลาไปหั่นไปนี่เดี๋ยวอยากให้เอาถ้วยเอาหยังเข้าไว้
เออ
บัดแล้วนะหรือว่าเฮาเฮ็ดแจนั้นก็ได้ เอาไม้เชื้อราเฮ็ดเลย เฮาเฮ็ดวงกบมาตั้งหาก เฮาเอาวงกบตะเฮ็ดอะไรก็ได้
เป็นห้องเก็บเครื่องต่างหากบ่
แม่นให้ขั้นเอาอยู่นี่นะเอาบกว้างนะน้อยหนึงนะ เธออาจจะเก็บไม้ถือฟืนอิหยังก็ตามหา เงินงามแล้วนี่นะ ถ้าคอยเบิ่งนี่ งามงามงาม ฮ่าดิเถอะ เพราะว่านั่นพี่น้องเนาะสาเหตุที่เราเฮ็ดมุงแบบนี้นะ เพราะว่าให้มันติดกับเพื่อนแบบนี้เลย จุด โอเค นี่ นี่เด้ มันบ่ได้ต่ำเลยพี่น้องเอ้ย มันค่อยลงมานี่เห็นไหมกว้าง กว้างนะแล้วเขาจะเทพื้นแล้วเขาจะเฮ็ดผา เนาะ ตัวนี้นะทางนี้นะมันจะสูงทางนั้นมันจะต่ำมันจะต่ำลงพื้นนั้น เจียวขึ้นจากพื้นตัวเก่านะมันห้าหกเซนทางนี้มันกระสูงแห้ง กระสูงแห้งแล้วนะ เนาะ มีบล็อกบาดนี้เราต้อง ให้เพิ่น ไอเวียดเพิ่นยังบ่มาอยู่คันไอเวียดยังบ่มาเฮิงแล้วเพิ่นอันนั้นเนาะว่าเบาหลีว่าสิให้เพิ่นมุงก้อนหั่นน่ะ มุงก้อนละ มุงก้อน แต่ว่าเราสิเอาบล็อกหั่นละก่อน มือหน้าเนาะพี่น้องมือหน้าก่อน มือหน้าสิเอาบล็อกก่อน ให้เพิ่นเฮ็ดเนาะ งามอีหลีพี่น้องเอ้ยยอมรับ โอ้ได้เรื่องได้เรื่อง อันนี้นะบ่ต้องห่วงเด้อพี่น้องเพราะว่าเขาจะตีแป้นตีไม้เซล่าอัดอยู่แล้ว อันเสานี่นะบ่ต้องห่วงว่าเสาจังซั่นจังที่แล้วเขาซื้อสีมาทาแล้วตีไม้เซล่าอัด ทางนั้นค่อยค่อยสิเฮ็ดเป็นดิ้วเป็นดิ้วอันละแนงเป็นตาตีเป็นตาข่ายก็คักได้เนาะไอ้นาย
ก็งามเลย
เออตีเป็นตา
ก็งามมาตีแบบเป็นตากะโลเลย
เพราะว่าเขาใช้เส้นแล้วเขาตีนั่นเลยได้มันจะเข้าผ่าแล้วมันตียากนะ เออคักคักคัก ครับล่ะ เตียงนะเตียงตัวนั้นแล้วจังหามมาไว้นี่เด้อเห็นไหม
เจ้า
เพิ่นว่าแล้วมันตากแดดแล้วมันจะมันกงมันอีหยังนะทางเอื้อยเพิ่นนั่นล่ะ
เจ้าเจ้า
เพิ่นเห็น งามงามงาม เอาออกข้างแล้วจะเค้นเอาออกข้างแล้วซำนี้บ่
หรือว่า หกสิบเซนบ่หรือว่าเอาแผ่นหนึ่งเลยโลดปกติ เพื่อกันคนแบบว่า
แต่แล้วหกสิบเซนนั่นแหละตัวนี้มันบ่ได้ฮอดมันบ่ได้ฮอดแมตร
ว่าย่ำ
เฮาต้องเอาตัวสั้นนี่เป็นแบบ ตัวนี้
อ๋อเบิ่งน้ำเพิ่นดูเพาะ แล้วเพิ่นว่าตรงออกมาเท่าไรเท่าใด เฮาก็ถามเพิ่นเพิ่นก็ถามเฮาแบบให้มันเหมาะสมว่างามเท่าใดเนาะ
เออ
นี่เพิ่นว่าจงออกจากเส้นจักสิบ แปดสิบบ่หรือว่าเม็ดหนึ่งเลยหรือว่า หกเจ็ดสิบ
ตัวนี้แล้วนี่ตัวนี้แล้วเป็นแบบ
เป็นตัวใด
เขาต้องเอาตัวนี้แล้วเป็นแบบนี้ตัวมันสั้นนี่
เขาเขาจะบ่ยับเขาบ่ มัน
ไม่แต่
หาหกบ่ยับ
เท่าไรล่ะ
เจ็ดสิบ อืมเจ็ดสิบ
เจ็ดสิบเดี๋ยวเอาตัวนี้แปดสิบเลย
นี่นี่นี่มาถ้าเจ้ามาแทกเอาตัวนี้เอาตัวนี้เป็นแบบรถ
ตัวสั้นเนี่ย
เออ แล้วก็ดีดบรรทัดเลย มันก็คือแหละก็ว่ามันต้องแทกเอาตัวสั้นนะเป็นแบบ สั้นมันก็ไม่ได้สั้นปานใด
เกียนเลยตัวนี้เนี่ย
เออ
เกียนออก
จากเส้นน่ะ
มันหกสิบห้าหนึ่งได้แต่หกสิบห้า
เอาสำนั้นแล้ว
เอาสำเนียงเนาะ
เออ เขาจะ ใส่ไม้เชื้อราแล้วบ้านี่
พันลมใส่พัดลมขางฮะ
อ่ะ อ่ะ
แม่น
ใส่แล้ว
รับเปิดวันนี้ พอมันจะยับเอาเข้ามาตัวตัวนี้มันสั้นได้ไหม
โอ้อยากหายเนาะ
ไม่ตัวสั้นตัวยาว
นั่นแหละ
ตัวตัวนี้แล้วนี่ก็ไม่ไม่นี่สั้นตัวนี้
เออก็อย่ามันมัน
ยาว
มาตรฐานสี่เมตรอยู่หรอวะ
ตัวนี้ก็ฮอด
เฮา
ฮอด
คอยว่ามัน ก็เมตรน่ะมันฮอดสี่เมตรกว่าอัน อันเนี้ย ฮอดสี่เมตรกว่าอันบางอันก็สี่เมตรสิบเด้ เพราะว่าไม้มาตรฐานน่ะมันสี่เมตรสี่เมตรปลายหน่อยนึง แล้วเฮาจังจับระดับเบิ่งว่าเฮาสิเอาส่ำใดหั้นนะเพราะว่าคันอันนั้นมันต่ำนะมันให้ต่ำโพดบ่ได้ แต่ว่าสาเหตุที่เอาซ้ำนี้นะพี่น้องเนาะมันพอดีแล้วมันสองเมตรปลายแล้วก็ตัวนั้นนะป่องเยี่ยมนะก็ได้ไข่ได้ คันเอาอันหลังคาที่มันสูงกว่านี้นี่ป่องเยี่ยมเขาจะปิดตายแต่ว่าอันนี้มันก็สูงแล้วนี่สำหรับเบาลีวานมันสูงแล้วเรื่องสูงฮะ มันสองเมตรกว่าเกือบสามเมตรแล้วหลังคา แล้วปูพื้นขึ้นมาสมมติว่าปูพื้นขึ้นมาก็เพียงไม้นี้สมมติว่า คือว่าเพียงไม้หรือว่าลื่นไม้น้อยนึงนี่ก็ยังสูงเลยหลังคามันจะพุ่นได้ หลังคา บ่ต่ำบ่ต่ำ
เดี๋ยวอยู่เทิงบอก
โอเคบาดนี้ เริ่มเป็นรูปเป็นห้าง อาทีเถอะ แล้วจังชื่อสีมาท่า เสานี่ มันงามไหนชื่อสีมาทา เพิ่นเฮ็ดเป็นพี่น้องเนาะนะเพิ่นตีโมใส่เสา แล้วมันก็เพียงเด้อ ใส่เบิ่งบัดมันแล้วล่ะตอนนี้เฮายังบ่ฮู้หรอกว่างามบ่งาม เห็นบ่ตอนนะพี่น้อง ตอนนั้นเฮายังบ่ฮู้ซ้ำว่างามบ่งาม เนาะ คือหลังใหญ่ อ่าที่นี่แม่ถาวรอยู่นี่ อ่าที่โทสบายดีแม่ถาวรบินหน้ามา
สบายดีสบายดี
เป็นได้มืดมือข่อยมาไปบ่เห็น
<laughs> น้องเขียวไปตลาดว่าสิซื้อข้าวจีให้กินแล้วไป ไปแน่ไปแน่บ่ะ
เออไป เออไป
ขน้อยแล้วไป
เปิดหูเปิดตาบ่
โดย คนก็ซื้อข้าวจีเวียงไผ่กินก้อนหนึ่ง
มันเป็นได้ล่ะคจีเวียงพระ
ข้าวจีจะประเทศได้อยู่ที่ตลาดไง แล้วก็
อืม
คุณซื้อของกินให้ บ่มีเงินแต่กูจะซื้อกินดอกไปไปไปว่ะ อยู่งมงอเศร้าโศกกันว่ะไปเป็นหมู่กูแน่ แต่ไปพาขี่ขี่ล้อไป
เออ พากันไป
โดย
ไปก็ไปเนี่ย
ประเพิง
ไปสามพี่น้อง
โดย
อืม
มาก็ได้ยินลูกว่าให้ฟังว่าแม่ว่าหัวหน้าเพิ่นเอาได้สักทีอ๋อเพิ่นรู้แล้วว่ะเอาให้เพิ่นแล้วว่ะ เอาให้แล้วว่ะ
นี่แหละพี่น้องเนาะ ใต้ทำนี่ก็โอเคแล้ว
โอ้
งามอยู่ดอกข่อยเบิ่งนี่รูปแบบมันโค้งห้างมันขึ้นละ
ย โดย เพราะว่าเต็มใจเลย
นะ
เต็มใจ
มามาขนมขนมขนม เต็มใจละ
โดย
ว่านี่ว่านี่บ่ข่อยมาบ่เห็นเจ้า
ว่านี่
แม่นข่อยมาบ่เห็นเจ้า
โดย ว่าโอ้ยเว้านำมันหัวหน้าหมด
ก่อนว่ามึง
เออนั่นๆเนี่ย
ลุงลุง มาไปเอาคนน้อยแน่ คนน้อยออกทางแล้ว น้อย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  คนน้อยเราออกทางนะฮะ
ขนาดว่าแล้ว
คนน้อย
บ่าว หัวหน้าโอ้หัวหน้านั่นหัวหน้ามอด บาบัดมือเฮาอยู่เพิ่นบ่ได้เอาเมียเพิ่นมาให้เบิ่งได้ว่ะ บัดมือขาน้อยนี้แล้วเพิ่นเอาเมียเพิ่นมานำได้ยินแต่ลูกชายเว้าให้ฟัง
ว่านี่นะ มัน
<laughs>
ข่อยบ่มีผู้หามไม้ขึ้นรถนำก็เลยเอาเมียมาหามซอยข่อยบ่สบายข่อยว่านะเลยเอาเมียมาหามซอย
เออ <laughs>
ก็เลยพอได้เพิ่นมาหามซอยแหละ หามลงยังว่าไอ้นายเราหามลง ดีใจน้ำดีใจน้ำสิได้ละนี่ก็ได้ ดินบล็อก เวียดไอเวียดจักสิมามือใดเรื่องดินบล็อกก็ได้ มีแต่ว่าแล้วข่อยสิโทรบอกดอก โทรบอกให้เจ้าออกไปเอาแล้วข่อยสิโอนเงินให้เพิ่นมาเถื่อก็ได้
โดย
ดินบล็อกนะ จะเร่งเอาไปเอาก็ได้ดินบล็อกมาก่อนนี่ซื้อเนาะ
โดย
ได้อยู่ดอก
ได้
แม่นแม่น ดีใจนำถาวรเอ้ย
แต่ว่าสาธุบุญมันเป็นเงิน
บุญวาสนาบ่
บุญวาสนา
บุญบุญวาสนา เพื่อจูลี่เพิ่นเอ็นดูเจ้าเพิ่นก็เลยอยากให้เจ้าอันได้มีเฮือนดีๆอยู่
โดย
เพื่อสิมี เฮ็ดให้เนาะ
โดย ก็สาธุบุญมันเป็นเงิน
มัน บ่ง่ายได้เพื่อสิแล้ว เบิดบ่แม่นน้อยได้
โอ้ย
พอแต่ไม้นี่ยังเบิดหลายเติบแล้ว แล้วก็เพื่อซื้อดินบล็อกอีกเนาะ
โดย
ดินบล็อกซื้อปูนซื้อหยังอีกเด้
โดย มันบ่เป็นง่ายดอก
เออก็คิดไปชอบปูนทั้งเททั้งหยังสมมติว่า
โดย
เพื่อเอามาสาบอีกเด้สาบน้อยหนึ่งไม่ได้สาบแล้วจักสอบหนึ่ง
โดย
เดี๋ยวนะ เด็กยังมีอยู่ปูนสอบหนึ่ง พอสิช่างมารวดเดียวเลยนะปูนอีหยังก็ได้ปูนทั้งปูนก็ปูนอิหยังก็อยากเอามารวดเดียวเลยทั้งบล็อกทั้งหยังนะ เขาจะมาส่งให้
โดย
ค่อยนะ
พวกตื้อเราแล้วเราบ่กินกุดเรา
แล้วว่าที่มาฮอดวันที่เช้าเดี๋ยวนี้วันที่เท่าไหร่สิบแปดละอีกมื้อหนึ่งสองมื้อ
แน่
อีกมื้อหนึ่งสองมื้อ ฉันนั่นก็มีแต่ว่าคอยซื้อให้เอารถสลิงออกไปเอา
โดย
เนาะ
โดย
เอามาก่อท่าหลังคา
โดย
ตัวคือว่าไว้ในวานนี่ก่อนที่เขามาให้ตั้งเสาเดียวนั่น
เพิ่นเฮ็ดสองคนบ่นี่
ต้องพอรู้
เออ สองพ่อลูก ก็พอได้เนาะ
โดย
ขุดดินของเพื่อนเนี่ยนะยังไม่ได้ว่าเรื่องของกับของยังเลย
เฮ็ดห้องน้ำนะเลยก็คักได้มันใกล้กัน เออ
ขุดเอาดินมาใส่นี่แล้วว่ะ
ไว้เทนี่ได้บ่บ่เด้ แม่น
<laughs>
ไปเทอันนี้ อ่า
เมื่อวานตอนแรกเลยเช้าเดียว เมื่อเช้าตั้งในคืนเนาะไม่ขึ้นเลย
แอน วานนี้ข่อยมา เบิ่งอีกเรื่องหนึ่งเนาะ พยายามจะเอาเสื้อเอาแพรพาดเท้าพาดนั่นหลายเด้อเพิ่นว่านะมันเบิ่งบ่งาม
โดย
ปองหยอกปองเยียบนะบ่อยากให้ฟาดเพิ่นว่านะเบิ่งบ่งาม เพราะว่า เพิ่นแล้วเฮือนครัวเพิ่นก็สิซื้อตู้กับข้าวให้เจ้า
โดย
ซอยใส่กับข้าวก็งามล่ะ
โดยโดยสาธุแล้ว
เพิ่นเฮ็ดให้ผู้อ่านเนาะ
เป็นทุกอย่าง นับแต่ว่าเงินปิ่นปัว นับแต่ว่าเฮ็ดเฮือนเฮ็ดชาติให้ทุกอย่างเลย ซ้ำแม่
อืม เอาโอเคป้าเดี๋ยวมีแต่ว่าให้ขอบคุณเอื้อยเพิ่นแหน่เด้อเพิ่นผู้ช่วยทุกอย่าง
เด้อขอบคุณขอบคุณเด้อเจจุลีเอ้ยให้หังให้มีสุขกายสบายใจความเจ็บจะได้ความไข้บ่มี ผู้ขานี่ก็มีหยังผากให้มีแต่ความคิดฮอดตาว่าผู้ขาเว่าผิดพลาดประการใดก็ขออภัยให้ขน้อยนี่เด้อ สำมันเจจุลีเอาน้ำเต้าแก้วมาหดผู้ขาแล้วตายเกิดใหม่แล้วผู้ขานี่สาธุ
ดีใจบ่
ให้อยู่ดีมีแห้งเด้อดีใจ
ทายบุปวอนกัน อ่ะสบายดีป้า
สบายดี
ป้าต่อไปได้ขึ้นยิ้มไปเฟ้ยแท้เดี๋ยวนะฮะ
<laughs> ยิ้มเลยดีใจได้เฮือนใหม่ ห้องน้ำก็สิได้เฮือนครัวก็สิได้
เออ
ได้เต็มใจแล้วบัดนี้
พอดีล่ะข่อยมาข่อยมาคันข่อยเจ็บท้องอิหยังก็มีห้องน้ำบัดนี้
โดย
เนาะ
มันก็สบายเลยบัดนี้เนาะ
นั่นแหล้ว
ก็สาธุเพิ่นบุญมั่นขวัญยืนแล้วเพิ่นเฮ็ดให้กะ
แม่นแล้ว
ให้เพิ่นอยู่ดีมีแฮงสุขกายสบายใจฟ้า
เออเอ้าบ่บด คือได้เงินก้อนโตแท้ อ่ะพี่น้องเนาะบาดนี้ เบาลีสิได้ ไปเบิ่งเพิ่นเฮ็ดนั่นก่อน
ข้าวน้ำยังมัน
สูงแท้พี่น้องเนี่ย มีแต่ไม้ใหญ่ๆซ้ำเบาลีซื้อมามันงามเด้
อ่อย วันนี้ต้มอ่อนมื้อนี้
อะไรพอดีอะไร
เมื่อวานนี้แยกกระดูก
ไปเข้ากล้องน้ำนี่ได้บ่นี่
ได้ที่เป็นหยัง
อืม อ่า อ่ะพี่น้องเนาะจังไดก็ ยินดีนำป้าวอนหลายๆเด้อที่ได้อันเฮือนครัวหลังใหม่เนาะก็ เป็นเอื้อยจูลี่ล่ะพี่น้องเพิ่นรู้สึกอีตนสงสารแล้วก็เอ็นดูแล้วก็เบิ่งแยงป้าวอนมาตลอดเนาะจังไดก็ขอขอบคุณขอบคุณทั้งเอื้อยหลายๆเด้อที่ ที่ เบิ่งเห็นคนยากจนแล้วก็ซอยจนดีพี่น้องเนาะ อ่าจังไดก็บอกขอขอบคุณขอบคุณเพิ่นหลายๆที่ให้เบาลี่ได้เป็นสะพานบุญให้ในครั้งนี้เนาะแล้วก็ตลอดมาจังไดก็ขอขอบคุณขอบคุณเด้อเอื้อยเด้อให้อยู่ดีมีแรง บ่อนเพิ่นขุดเอาขี้ดินเบาลีว่าอยากให้เฮ็ดห้องน้ำเลย เฮ็ดห้องน้ำแล้วเฮ็ดห้องน้ำตั้งอยู่นี้แต่ให้มันติดกับเฮือนเด้แล้วก็ย่างออกมาฮะแล้วก็ย่างมานี้เทปูนทางย่างมานี้ มันก็โอเคแล้วเด้พี่น้องเนาะมันใกล้กันแห้งเลยเด้ติดกันหลายก็บ่ดี เนาะเพราะว่านั่งกินข้าวอยู่พุ่นในห้องน้ำอยู่นี่แล้วก็ย่างโค้งมาทางนั้นหน่อยหนึงทำปูซีเมนต์เบิดเลยเด้ เนาะก็โอเคเบาลีว่านะ เนาะ คืออยู่นี่ตีไม้ละแนงเป็นตาตาข่ายอยู่นี่ มันก็สิแจ้งเข้าไปเนาะ แล้วหลังคาเฮามันมุงออกมาไกลเติบเลยเด้มันมุงมามันต้องลื่นออกมาประมาณยี่สิบเซนจากไม้ตัวนี้ จากนี่ขึ้นไปนี่จากเซนนี่คอนมัน
คอนเนาะ
คอนตัวนี้นะ
แต่หนาไม้อยู่บ่
แต่ตัวนี้นะ
นี่ฮะ
อ่ะ
ห้องมันเป็นแทกเป็นระยะห้องบ่ได้แทกออกในทีไง
ฮะ
แทกเป็นขันเป็นระยะห้องไปเลยเอาไม้ตัวนี้กับตัวนี้
เออบ่
เม็ดปลาย
บ่นะจากนี่นะจากนี่ออกมาเออ
ยังบ่ได้แทกบักซ้ำ
ถ้าเจ้ายังไม่ตอกบ่ตอกแหละ
ตอกแล้ว
เออ
หากบ่ได้แทกแต่นี่ฮะนี่มีแต่แทก เครื่องระยะห้องเลย
ฮะ
ระยะห้องไม้เด้
อะไร
ไม้ตัวนี้กับไม้ตัวนี้เป็นห้องนึงก็ไร ก็บ่ได้แทกเอาแต่นี่หานี่
ให้ ให้มันนั่นได้ให้มันเที่ยงได้เวลามุงเลยมันจังอันนั้นน่ะ
เจ้าเจ้า
เนาะเวลามันมุงมันจังกบเจือจังกะซีมันต้องแปดแผ่นได้นี่แม่นบ่
แปดแผ่นแทกที่นี่นะจะมุดตัดที่นี่แล้วก็มุ่งที่นี่ไปพุ่น
อ่ะ แปดแผ่น
นี่บ่มีปัญหาดอกมัน
มันออกข้างข้างละเจ็ดแปดชิปแล้วมันต้องแปดแผ่น เนาะ ต้องแปดแผ่น
เราจะทำนี่เนาะเราแทกแต่นี่ไปหาพุ่น
เออ
กาเบิ้งมันนี่แบบไหลเบิ้งแบบ
บ่ละ
มันมันบ่
มันบ่ได้ตัดตัดแต่ครั้งเดียวเอามุ่งไปเลยเขาจะตัด
เออ เขา แทกแต่นี่
มันจังบ่พลาด
เออเออเออ
แต่ที่ต้องจับแผ่นจับแผ่น
แม่นแปดแผ่นค่อยอันนั้นกำหนดให้แปดแผ่น
แปดแผ่นบ่
เออเพราะว่าเสานี่มันหกเมตรเลยหกแผ่นละ เอาออกข้างละแผ่นไล่ออกข้างละแผ่นเนาะ มันมี สังกะสีนะมันมีตัวแปดชิปพร้อมได้สังกะสีเนาะ แต่ว่าเขาบ่เอา
เออเอาซ้ำ
เอาตัวเม็ดเลยได้อเขาเอาไล่ง่าย
โน่น
มันมีตัวแปดชิปนะมันบ่ฮอดร้อยบาทเท่านั้นมาอันเม็ดหนึ่งนะ ตัวเม็ดหนึ่งนี่มันไล่ง่ายเลยกับมันแข็งกว่ากันนะมา แต่มันละเลยร้อยกว่าบาท เม็ดหนึ่งอะ
เจ้า
เม็ดละร้อยกว่าบาท มันมีหลายอันนั้น สังกะสีตัวหน้าเม็ดตัวรุ่นสีขาวก็มี รุ่นสีขาวนะ มี
คือว่าเลือกเอาตัวรุ่นราคาแพงตัวหนาบ่แผ่นหนาบ่
คักข่อยต้องเอาคัก
เอาเอาแพงเป็นก่อนเนาะ
เออ
เอาอายุการใช้งานด้นเลยนะ
คักแล้ว แม่นแล้ว อืมดีใจดีใจพี่น้องความคืบหน้าของบ้าน เนาะ บ้านแม่ถาวร ให้ยังอีกแล้ว โอ้ยให้อีกแล้วให้อีกแล้ว แม่ถาวรแล้วซึ่งบ่
เงินมากินจ้าจะมั่งบุญ
เจ้าอย่าไปถ่ายเด็กน้อยนะบ่ได้
ให้อยู่ดีมีแรงเด้อเจ็บดีเอ้ย สาธุเงินคำหอดผู้ขาแล้วสาธุ
ให้อีกแล้ว อ้าวถาวรเราเป็นคนหูบุญคุณคน เนาะ
โดย